มึงไปไหนก็ไปเถอะ
อ้าวแจมันมีอีกตัวหนึ่งเหรอ
ฮะ
มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันมีสี่ตัว
มันมีสี่ตัว
ไม่มีเหรอ
อ้าวทำไมมันมีสี่ตัว
เฮ้ย ทำไมมีสี่ตัว
แต่มันมี ลาวเหรอลาวมีสี่ตัวป่ะ
มีสี่ตัวแต่ไม่เคยตั้งแต่จุดมาหนูไม่เคยเจอสี่ตัวเลย
เฮ้ยทำไมมันเป็นสี่ตัว
จริงๆ จริงฮีดมีคนบอกว่าไม่จริงๆอ่ะหนูให้ดู
มีสี่ตัวจริงๆ
แต่ตั้งแต่พี่จุดมาพี่ไม่เคยมีนะอันเนี้ยอ่ะ
อ๋อ